มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน อุ๊บ วิริยะโพสต์รัวๆถึงซุปตาบ้านกกอกค่ะ ทำเอาแฟนคลับตกอกตกใจว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมคุณอุ๊บนั้นถึงโพสต์ข้อความแปลกๆ หรือว่าคุณอุ๊บจะปล่อยมือลุงพลกับป้าแตนแล้วหรือ ล่าสุดนะคะเมื่อวันที่ สิบสาม กันยายน หกสาม เพจอุ๊บ วิริยะ พงษ์อาจหาญ นักปั้นมือทอง แฟนคลับ ได้โพสต์ข้อความระบุว่า เมื่อพวกเขามองไม่เห็นคุณค่าของเรา ป่วยการที่จะทำงานด้วยกัน เราก็ต้องถอยหลังเดินออกมาช่วยสุนัขและก็แมวต่อไปครับ โพสต์ดังกล่าวนะคะ เมื่อโพสต์ออกไป ต่างก็มีแฟนคลับเป็นจำนวนมากเข้ามาให้กำลังใจค่ะ และโพสต์ที่สองตามมาติดๆระบุข้อความเอาไว้ว่า อย่าทิ้งคนที่ร่วมสู้อยู่เคียงข้าง อย่าลืมคนที่ร่วมสร้างทางยิ่งใหญ่ อย่าละเลยคนที่เคยมีน้ำใจ อย่าลืมเป็นผู้ให้เมื่อได้ดี เจอกันกี่ครั้ง พี่อุ๊บจะสอนพวกเขาตลอดครับ เพราะว่า สี่สิบ ปีในวงการบันเทิงผ่านร้อนผ่านหนาว เห็นอะไรมาเยอะแล้วครับ แฮชแท็ก พวกที่ดังเร็ว แต่ก็ดับเร็วเช่นกัน วงการนี้มันเป็นมายาแล้วก็วัฏจักร ดังได้ก็ดับได้ ตอนนี้หลายๆคนกำลังเกาะกระแสลุงแล้วก็ป้ามาเป็นขบวนการกันเลยนะครับ พวกทักพวกเหลือบ เห็นแล้วต้องร้องอ๋อถึงบางอ้อเลย วงการนี้มันแคบ ใครทำอะไรไม่ดีมันก็เหม็นเน่าแล้วก็เป็นแผลเป็น รู้พฤติกรรมเห็นกันหมดละครับ เป็นห่วงแต่สองป้าลุงจะทันพวกเขาไหมหนอ เหนื่อยใจกับพวกนี้จริงๆ แต่เรามีความจริงใจต่อพวกเขาอย่างแท้จริง และก็จะช่วยพวกเขาเท่าที่พี่อุ๊บจะสามารถช่วยได้เลยนะครับ แฮชแท็ก ส่วนพวกเขาจะเชื่อฟังเราหรือไม่ก็อยู่ที่ตัวพวกเขา เราบังคับใครไม่ได้ และในที่สุดนะคะ ถึงตอนนั้นพี่อุ๊บอาจจะถอยครับ มีคอมเมนต์ของชาวโซเชียลมาให้กำลังใจคุณอุ๊บเยอะมากเลยค่ะ เช่นบอกว่าคุณอุ๊บอย่าเพิ่งถอดใจคิดซะว่าช่วยลุงช่วยป้าให้รอดจากซอมบี้ก็ได้เป็นกุศลค่ะ เรียกได้ว่าอาจจะเป็นอารมณ์น้อยใจของคุณอุ๊บนะคะ ณ ตอนนี้ก็เป็นได้ค่ะ จะว่าไปแล้วคุณอุ๊บเองเป็นคนแรกๆที่เข้าไปเสนองานให้กับลุงพลเลยนะคะ แต่ณตอนนี้ลุงพลและป้าแตนต่างก็มีคนอยากได้ตัวไปร่วมงานเยอะแยะมากมายเลยค่ะ จากชาวบ้านธรรมดาคนหนึ่งคงตั้งตัวไม่ทัน และลุงพลป้าแตนเองคงไม่เป็นตัวของตัวเอง เพราะว่าหลายคนหลายกระแสก็แนะนำกันต่างๆนานาออกไป เป็นกำลังใจให้คุณอุ๊บ วิริยะ เชื่อว่าลุงพลและก็ป้าแตนไม่ลืมคุณอุ๊บอย่างแน่นอนค่ะ ขอบคุณ อุ๊บ วิริยะ พงษ์อาจหาญ นักปั้นมือทองแฟนคลับ และขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ